สบายดีสบายดีเป็นทุกคนเด้อมาเด้อทุกคนกินตำกล้วย ตำกล้วยตานี หากระตำแล้วสดๆใหม่ๆใส่ปลาแดกตอนๆ อืมวันละน้ำลายเฮีย เบิ่งนะ มาเด้อมากินนำกันวันนี้อยู่เหือนบ่ได้ไปใส่ปกติก็อยู่เหือนบ่ได้ไปใส่ <laughs> ไปหาหน่อไม้หากะมา ไปส่งสำเนียง มาเด้อทุกคน เขาเจ้าไปแจกหมดไปงานบุญแจก ตำกล้วยตานี อันนี้เครือบักใหญ่ๆแต่ว่าให้น้องสายเอากลับไปเหือน ที่อันกกในเฮือนอยู่ซุ้มในเฮือนมันมีสองซุ้มเนาะ ที่แม่ปลูกไว้ ความจริงเขาเจ้าไปขายแต่แถวนั้นไม่ได้ไปขายมันเริ่มแก่แล้วเนาะ แซ่บมากทุกคน อยู่ไทยนี่หากินยากเนาะไม่ค่อยมี อืม ใช้ปลาแดกตอน ความจริงกินกับข้าวก็ได้ เขาเจ้าตำแต่เขาเจ้าใส่อันตะไคร้แต่ว่าโน้ตไม่ได้ใส่ อืม อ่อนไหม อยากกินอยู่ไทยนี่หากินยากทุกคนบ่มี ใส่ปลาแดกโต ตื่น อืม อืม เสียดายบ่มีหมู่กิน ตอนแลงๆเขาเจ้าสิมาซุมแซวแต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าไปงานแจกแล้ว หน้านี้อยู่ลาวสิมีตั้งงานแจก มีงานแจก มีงานดอง ซ้ำนี้บอกเอองานผูกแขนเลยล่ะ เมื่อวานนี้ก็มาเท่าใดคนมาเว้า มาเว้าพ่อ นุชมูจักจักคน มูจักแต่พ่อเซี่ยว พ่อเซี่ยวนาติดกัน ลุงดาว ลูกสาวที่เอา ลูกสาวที่แต่งงาน เขาเจ้าก็มาส่งข่าวเนาะบ้านนาโพพูด เมื่ออื่นนุชก็จะได้ไปกัน ไปของญาติ ไปในเครือแบบว่าญาตินะญาติอีหลี พี่น้องแบบนี้นะ อยู่นี่เขาเจ้าสินับถือแบบ พี่น้องแบบ เอิ้นหยังนะ วงกว้างๆหลายๆคนอะ เดี๋ยวจะถ่าย รูปมาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเอา วิดีโอมาฝากทุกคน ว่าเขาจะแต่งงานอยู่นี่เป็นแบบใดเนาะ อยู่ลาวก็จริงแต่ว่าประเพณีแต่ละบ้านมันสิบ่คือกัน เผ็ดทุกคน แต่แซ่บ เสียดายบ่มีผู้กินเนาะ อยู่ไทยหากินยาก บ่มี บอกเลยไม่ได้ไปงานดองโดนมากทุกคน งานดองหรืองานแต่งเนาะ งานอะไรอย่างเนาะไม่ได้ไปนะ โดนโดน คือชีวิตอยู่แต่ ไทยไม่ได้อยู่ลาว ก็เลยบ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบไหน ประเพณีลาวนะ แบบเขาจะไปงานลงงานดองไม่มี เสื้อใหม่อย่างใหม่บ่มี มันจะเสื้อยืด เป็นตัวเลยทุกคน ฉีกยังไงอะ ฉีกไปเด็ก อืม อืมอร่อย อืมฉีกไปเด็กเป็นตัวตัว อืม อืมทุกคน ก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันมื้ออื่นถ้าได้ถ่ายมาให้เบิ่งเด้อทุกคน ถ้ามีเวลาเนาะ ไปกะบ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> บ่เคยไปอะ บ่เคยไปอะ ทำตัวบ่ถูกอะสิเฮ็ดหน้าตัวได้ เดี๋ยวถามพ่อก่อนว่า ไปนำไผ แล้วพ่อบอกว่าให้ไปนำยาย ย่างไปย่างลัดธงไป อืม เห็นว่าเขาเจ้างานตั้งแต่เมื่อคืนนี้ งานดองอยู่ลาวก็คล้ายๆอยู่ไทยดิทุกคน สมมติว่ามื้อนี้ มื้อนี้เว้ย มื้ออื่น โอ้ลม มื้ออื่นแต่งเนาะมื้อนี้ก็งาน งานแต่แรงมื้อนี้ งานเตรียมเครื่องเตรียมกล่องหั้นนะ มื้ออื่นก็คือมื้อมื้อ มื้ออื่นก็คือมื้อมื้อ มื้ออื่นก็คืองาน งานแต่ง งานแต่งแบบ ไทบ้านไทเมืองมาตุ้มมาโฮม บ่าวสาวผูกแขน ฮ้องขวัญบ่ <laughs> ไม่มีประสบการณ์นะทุกคน อือหือ เสียดายคนจีบปลาแดกบ่อยู่คนจีบปลาแดกไปแจก อือทุกคน เออมา ปลาอะไรไม่รู้อ๋อ โอ้ โอ้ อ่ะมาแล้วเดี๋ยวกินตำกด พ่อมาตะเจ๊
โอ้ยจุกกระเพาะเลยคือยากเลยมันยากนะ กินเล็ก
เอาสิกิน
ใช้ต้นก็ได้
บ่ได้เผ็ดเด้อ ระวังกลางเด้อ
ก็ยัง แบบนี้
อืมพ่อเขาก็มาตะเจ๊ทุก สบายดีนะพ่อ
สบายดี
<laughs> ทำงานตะเจ๊กดไลค์บ่ กดไลค์บ่แจ๊
สบายดี
อืม กดไลค์บ่แจ๊ ไม่คนหรอก มื้ออื่นนะพร้อมกันไล่คนแล้วเนาะ งานดองงานแจกเหรอ
ลงลงสองบอลสามบอลเลย
อะไรจะพร้อมกันแจกพลอยดาวอีกเอาไปแต่ตอนเช้าแล้วไปแจกพลอยดาวตอนแลงนะตอนนี้
ไปตอนเช้าเนี่ยไปหมู่ไปทานเนื้อ
หมอทาน
มูกู ก็ไปนะ
ว่าไปตอนนั้นก็ได้หมอทานด้วย
อ่าซอยมันแล้วก็ไป
ไปกับอีอ่อยดอกงานดองเนาะงานดองหมายถึงบ้านเราก็มีบ่
ดองเขาลูกพ่อหลานลูกนี่เลย เขาเพิ่นมาเลยว่าคนนะ พ่อหลานนั่นนี่นะ
อ๋อปลาคอยนำบ่
อืม
เอาพร้อมกันเหรอ อืม
กับดองเขาบอกอ้างดอง กับพ่อหลานไตฮะเขาอีเทงฮะ น้องเขามาลมฮะ
ลายดองเขาดอก
ไอ้ปู อยู่มากระคำ
ปูธนพลบ่
อืม
อ่ามื้ออื่นวันที่สามสี่งาน มีมือเดียวบ่เคยมือพร้อมกันกันเลิกงานยามดีมือเดียว
อืมเหมือนใช่ไหมเหมือน
ไม่ได้ มาก็ได้
สองแสนบอลหาสิบมันขายได้เรานะ
มันไม่ได้ มื้อนี้ก็ได้เวียกอะไรนะทุกคนสิตากหนังแห้งไว้เอาไว้ใส่ อ่อมผักขี้เหล็กหรือว่าอ่อมบอนเนาะแล้วก็อัน นี่ ที่นูที่นุชตากไว้คือกล้วยเนาะแบบถนอมไว้กินอะ กล้วยตาก หวานหวานกล้วยน้ำว้าทุกคน อันที่กระเจ้าเอามาให้ข้าวต้มแล้วมันเหลือจากงานบุญ หวานหวาน บ่มีลังใส่ก็เลยสิใส่อันนี้บ่ฮู้สิเก็บได้หรือบ่เนาะน่าสิเก็บได้อยู่ดอก ตอนแรกว่าสิใส่ลังอันนั้น ว่าสิใส่ลังอันนั้นแหละ มัน เหม็นปลาแดกลังปลาแดก ล้างแล้วแหละแต่ว่ามันเหม็น ก็เลยสิใส่ลังนี่ ถนอมอาหารมันบ่ได้หลายดอกทุกคนแต่ว่า มันบ่มีลังใส่ก็เลยใส่อันใหญ่เรียงเรียงไว้แบบนี้ก็เลยสิเอาพับเนาะ พูนอยู่นอกพูนอยู่อันหลังคาพูนยังบ่ได้เอามา ไก่กินไปสองสามกระโตก โอ้ยเนาะ อาพับอีหลี ก็เลยสิถนอมอาหารไว้ทุกคนอันนั้นก็อู้หลานกำลังนอนอยู่ประมาณซ้ำนี้แหละเนาะเขาจะตากแห้งเราเห็นในเซเว่นนะกล่องละสามสิบเก้าบาท แห้งได้ ตากแล้วมันเป็นแต่แซ่บเลยเด้อทุกคนมันหวานแซ่บ ขนาดไก่ยังกิน มดก็กินหมาก็กิน ตากแล้วมันแซ่บแซ่บ พ่อว่าหลานนะเนาะกินกับอันข้าว ตอนแม่ยังแม่ตากไว้แล้วก็มาต้องเฮียนแล้วก็กินกับข้าว มันอร่อยนะต้องกินปลาแดกปุกอะไรอีก ถนอมอาหารเนาะวิธีหนึ่ง ยามบ่มีแนวกิน ต่อไปสิอึดแนวกินละเพราะว่าหมดแล้ว เนื้อจากงานบุญ ก็สิบ่มีเงินซื้อแล้ว เรียงเรียงแล้วนุชก็สิเอาอันนี้อันเอิ้นอย่างนะ เอาถุงห่อเป็นชั้นๆขึ้นมาเนาะ บ่ฮู้สิได้สิเก็บได้จักมื้อก็ถ้าเบิ่งเนาะก็น่าสิเก็บได้โดนอยู่ละมั้งเนาะเขาก็ ตากแบบแห้งแล้วค่ะนะ บอกว่านุชกินไปหลายอันแล้วทุกคนมันอร่อย อืม แซ่บ ทำเองอร่อยเอง พ่อว่าจะกินกล้วยปิ้งทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ให้กิน กล้วยน่าเสียหมดแล้วแหละเอาไว้โอกาสหน้า ให้กล้วยปิ้ง จากคนเห็นใน YouTube หรือว่าเห็นอยู่บ้านอื่นเนาะคนบอก ที่เขาใส่นมพะหน้าคนบอกโอ้ อร่อยมากเลย อืมมดกันเลยเนาะบอกมาเอามาแม่มดนี่ เดี๋ยวพ่นปลาแดกใส่เลยนะ เว้าเราเว้าไทย มดบอกไม่รู้เรื่อง เว้าไทยเว้าลาวสลับกันนะ มดบอกคอยบอกรู้เรื่องเด้อ อากาศเริ่มร้อนแล้วทุกคนบ่หนาวละ แม่กับบ่มีลมละหนาวอาทิตย์นึงเนาะตั้งแต่งานบุญแม่มากันเลยหนาวเลยแล้วตอนนี้ก็คือกำลังสิฮ้อนแล้วอะ เอาไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งตัวที่ตากบ่ฮู้ไก่กินหมดหรือยัง เอ้ยแดดร้อน หัวส่วนพักก็คือยังบ่แล้วนะทุกคน ยังไม่แล้วนะ อู้ ไก่กินหมดหรือยัง มันสิเอาถึงบัดนี้ ผู้อยู่สังกะสีอยู่ถึง เอาพ่อ พ่อเอาเตียงออกเมื่อวานนี้ทุกคน โอ้ได้แล้วแหละเนาะ ได้แล้วแหละดูสิ อย่ามากินนะ กินของค่อยนะ ห้ามกินนะกกมะม่วงเก่าทุกคน ปีนั้นมายังอยู่แต่มันเพิ่งตายไป อย่าเพิ่งกินเน่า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  พอหรือยังนะ มีแต่ฝุ่นน่ะ ตัวนี้ก็พอแล้วล่ะทุกคนเนาะมันก็แห้งแล้วอะ นี่ ตากมืดมือมืดเวน เลือดจังอัน รูดเอาบ่ถึงแล้วตัวนะ หมาก็มาซ้อมถ้ากินว้ายกินไม่ได้นะ ห้ามกินได้ อยู่ไซละบัดนี้ ขึ้นเกาะเป็ดได้บ่ ว้าย เกิดมาบ่สูงกันแนวนี้แหละเห็นบ่ นั่นทุกคนเอาบ่ถึงเฮ้ยอย่ามากินนะ อยู่นะ ว้าวสวยงาม สวยงามพระรามเก้า อืมพอแล้วเอาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะ ไก่ฮะ อืม น่ากินไหมทุกคน กินเองจนจะหมดแล้วนะเนี่ย อันนี้มันมีกล้วยอันนั้นเลย กล้วยไข่ ซ้อมกินอย่างเลยเนี่ย หมากะอยาก หมาก็อยากกินน้ำ โอ้ อืมสิได้ได้กินโดนๆเนาะ เอาไว้กินโดนๆ โอ้ตาย เมื่อวานนี้เก็บไปใส่ถุงไว้ แด่แล้วทุกคนย่านมันขึ้นลา ก็เลยใส่ถุงไว้ แบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะ อันหนึ่งเสียก็จะได้กินอันหนึ่ง ย่านแบบเอาใส่ทางนี้แล้วทางนี้บ่ได้กิน ก็เลยแบ่งเป็นสองส่วนดีกว่า บ่ฮู้วิธีนี้สิรักษาได้หรือบ่เนาะ นุชก็ยังบ่เคยเฮ็ดเด้อทุกคน ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ความจริงก็เจ้าใส่โล่บ่ โล่ใสๆหั้นนะ หรือว่า ใส่อันใดก็ได้บ่เนาะ น่าจะใส่อันใดก็ได้นะ บ่ยาก เอ้ย บ่แม่นบ่ยาก น่าจะเก็บได้คือกัน เพราะว่าเราตากแดดแล้วหั้นนะ ย้านมันตกเน่าซื่อๆ แต่มันก็อยู่คนละชั้นเลยนะ คงบ่ตกเน่า อากาศอยู่นี่ก็เย็นๆร้อนๆหนาวๆอยู่เด้อ ฝุ่นหลายๆ ฝุ่นเยอะ สิออกหมู่หรือสิออกจากสิกิน ได้หรือกินบ่ได้ก็รอเบิ่งกันเด้อทุกคน รอดูกันนะคะ ตอนแรกน้องสาวบอกว่าให้เอาไปให้เขาเจ้า เอาไปให้หมูมันเลยนกก็เลยขึ้นสวดเฮ้ยเราเคยเห็นเขาเจ้าตากนี่นะกล้วยตากเห็นในเซเว่นนะนะ อันนี้กล้วยหอม ลองชิมค่ะ อืม อร่อย อืมมันกล้วยหอม กล้วยยังไง กล้วยไข่ อืม กล้วยไข่ กล้วยไข่มีน้อยเดียวเพราะว่าอยู่นี่ก็ราคาแพงเหมือนกัน ถ้าเป็นกล้วยไข่นะทุกคน ราคาก็จะสูงขึ้นมา ไว้ ราคาก็สิแพงคือกันกับอยู่ไทยอยู่ได้กล้วยไข่นะทุกคนมันมันแซ่บแล้วก็หายาก คลิปนี้กสิขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้เด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชได้ด้วยทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี